ปุ๊บผมก็ผสมไปรอบแรกปุ๊บมันก็หายไป2 เดือน หายไป2 เดือนทีนี้มาขึ้นอีก ครับพอมันมาขึ้นอีกปุ๊บนี่ผมก็ตรวจเช็ค ปรากฏว่าเสียเอาพวกระบบภายในมันค้างก็คือว่า มันลูกมันดูดนมอยู่ ทีนี้ผมเลยจับแยกช่วงเมื่อเดือนที่แล้ว
อ๋อ
แยกนมมันอ่ะทีนี้มันก็ขึ้นตรงรอบสองรอบผมผสม
อ๋อ
แต่ในความเป็นจริงถ้าวัวเราดีจริงใครก็อยากได้ครับ
เฮ้ยคำพูดนี้ดีเลยนะ
ใช่ครับผมอันนี้ผมการันตีได้เลยถ้าวัวเราดีจริงใครก็อยากได้
ถ้าเกิดว่าวัวโซเซก็ยากเนาะ
ใช่ครับ
มันก็ได้แค่ราคาเนื้อ
ครับได้ราคาเนื้อครับ
ไม่ได้ใช่ได้ราคาพันธุกรรมเนาะ
ใช่ครับ
แต่อันเนี้ยเป็นพันธุกรรมใครก็ยอมที่อยากจะซื้อเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าพันธุกรรมดีๆเนาะสวัสดีครับผม
ครับผม
ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านโคกครุฑครับอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับผม
อ่ะปล่อยเชือกเลยนะครับชื่ออะไรครับ
ผมชื่อท็อปครับ
ชื่อท็อป
ครับผม
อันนี้คือคอกวัวของเรา
ครับ
เลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับนี่
ถ้ารุ่นแม่ผมก็น่าจะเป็นสิบสิบปีครับ
เป็นสิบสิบปี
ครับผมก็มาสานต่อ
อ๋อเรามาสานต่อ
ครับ
เลี้ยงได้กี่ปีแล้วครับทั้งนั้นนับจากรุ่นเรานะ
ถ้าของผมก็2 ปีครับ
2 ปี
ครับ
ครับผม นับจากรุ่นเราก็เป็น2 ปี
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
27ครับตอนนี้
27
ครับ
ทำไมไม่ไปทำอย่างอื่นครับเลยมาเลี้ยงวัวครับ
เพราะตอนนี้ผม เลี้ยงวัวเป็นอาชีพเสริมครับเพราะหลักๆผมจะค้าขาย
อืมครับผมคือไม่ได้มองว่าเลี้ยงวัวจะต้องเป็นอาชีพหลัก
ใช่ครับ
เป็นอาชีพเสริม
ใช่
มันช่วยเหลือได้มากไหมครับ
ได้ไหมผมว่าเวลาเดือดร้อนช่วยได้เยอะครับ เวลาเหมือนเราติดขัดเรื่องเงินเรื่องอะไรเงี้ยเราก็ขายออกเพื่อที่จะเอาเงินมาใช้ในชีวิตของเราได้
อืมครับผมตอนนี้มีวัวทั้งหมดกี่ตัวครับนี่
ครับ ตอนนี้8ครับท้อง3ตัวครับ
8ตัว ท้อง3ตัว
ครับ
ตอนรุ่นพ่อรุ่นแม่นี่เลี้ยงสายพันธุ์อะไรครับ
เล่ครับชาโลเล่ครับ
เล่ พอมาถึงรุ่นเราเลี้ยงสายพันธุ์อะไรทีนี้
ผมบาร์มันครับ
ทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นบราหมันครับ
ผมรู้จักพี่คนหนึ่งอยู่บ้านหนองคูครับแถวระเพียงเตีย
ครับผม
เพราะผมเคยเห็นเขาขายออกตอนที่ผมไปหาเขา
ครับ ครับผม
ลูกวัวประมาณ6 เดือนเขาขายได้25,000
อืม
แต่พอเรามาย้อนกลับมาดูเล่เราอายุเป็นปียังไม่ได้เท่าเขาเลยครับ
อ๋อ
ครับผมเลยเปลี่ยนความคิดว่าบรามันอ่ะดีกว่าครับ
น่าจะตอบโจทย์มากที่สุดเนาะ
ใช่ครับ
คือไปเจอมาว่าเขาเลี้ยงบราหมันนี่ผลตอบแทนดี
ใช่ครับมันเลี้ยงไข่ลูกได้ครับได้ราคาดี
ครับผม คือวัวบราหมันนี่เหมาะที่จะทำเป็นแม่พันธุ์ได้
ใช่ครับเป็นแม่บล็อก
คือมันมีลักษณะที่สวยงามเนาะ
ใช่ครับ
สวยงามกว่าชาเล่เนาะ
เล่ครับ
ครับผมตอนที่คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงชาเล่นี่ขายได้ตัวละเท่าไหร่บ้างครับ
เต็มที่เลยนะขนาดเคยขายแม่ท้องออกได้26,000 27,000 27,000
ครับผม
ครับแต่พอมาเป็นบรามันไอตัวแดงที่ผมเอามาล่าสุดผมซื้อมาจาก ที่รู้จักอยู่ตะเพียงเตีย
ครับผม
ซื้อมา20,000เขาไม่ให้40,000ในคอกเลยครับ
กำไรแล้วนะ
เอากำไรเนี่ยเห็นเลยครับแต่ว่า มันสวยแล้ว มันแบบว่าเราก็ตัดสินใจขายไม่ได้ครับมันสวยเกิน
มันสวยเกินที่เราจะขาย
ใช่ครับ
เราได้มาเท่าไหร่นะ
20,000ถ้วนครับ
20,000
ครับ
ซื้อมากี่วันครับถึงมีคนมาขอซื้อ
2 วันครับ
2 วัน
2 วันแล้วเอามาไว้ที่นี่เลยแล้วทีนี้มันมีคนขี่มอเตอร์ไซค์ซื้อวัวครับ เขามาหาเขาบอกว่าขายได้ไหมให้40,000ให้40เขาว่าผมว่าพูดจริงหรือพูดเล่นพอไปถามแม่แม่บอกไม่ต้องขายเรากลัวมันสวย
อ๋อ
ครับ
อันนี้คือแทบที่ว่ายังไม่ได้ลงทุนเลยเนาะ
ใช่ครับ
ซื้อมาแค่2 วันเอง
ครับ
ราคามันเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยเนาะ
ใช่ครับ
ครับผมแล้วการบริหารจัดการยากไหมครับเลี้ยงวัวเนี่ย
ยากไหมสำหรับผมว่าไม่ยากนะครับให้แต่เรามีพื้นที่ครับ
ครับผม ครับผม หลักๆแล้ววัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับ
ฟางแล้วก็เป็นไอ้หญ้าครับ
แค่นั้น
ครับผมมีสวนหญ้าหลายที่ครับ
อ๋อมีฟางแล้วก็หญ้า
ครับ
ครับผมตอนนี้วัวอยู่ที่ไหนครับนี่
ตอนนี้อยู่ที่นาครับใกล้ๆเนี่ยครับ
ผูกข้างนอก
ใช่ครับ
เอาออกบ่อยไหมครับหรือว่าไง
เพิ่งเอาออกได้2 วันเนี่ยครับปกติจะปล่อยไว้ในสวนนะครับเดินเล่น ครับ
อ๋อมีพื้นที่ให้วัวได้เดินด้วยอ่ะ
ใช่ครับเพราะเราไม่สามารถปล่อยแบบเมื่อก่อนได้ครับ
ครับผมอันนี้คือพื้นที่ของเราเลย
ใช่ครับ
ให้วัวได้เดินตรงนี้ได้เลย
ใช่ครับ
อ๋อ มันเดินนี่มันเท่าที่เราสังเกตเนาะวัวได้เดินกินหญ้านี่สุขภาพดีขึ้นไหมครับหรือว่าไง
ผมว่าผอมนะแต่ว่ามันจะแบบอารมณ์ดีขึ้นนะครับเหมือนคนแหละครับถ้าอยู่แต่กับที่มันก็เบื่อ แต่ว่าถ้าเดินออกข้างนอกผมว่าวัวผอม
วัวผอมแต่ว่าสุขภาพดีขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับเหมือนมัน เรียกว่าไออารมณ์ดีครับ
อ๋อครับผมนี่คือพื้นที่ของเราเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ได้มีหญ้าอะไรที่ว่าจะพิเศษอะไรเลยเนาะ
ไม่ครับ
ธรรมชาติเลยเนาะอ๋อเพียงแค่ว่าเป็นพื้นที่ที่
ไม่ยากเลยครับ
ได้เดินเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อเวลาวัวข้างนอกนี่สังเกตเลยใช่ไหมครับว่ามันสุขภาพอารมณ์ดีขึ้น
ใช่ครับมันได้วิ่งได้แบบยังไงอะ
อิสระ
อิสระกว่าอยู่ในคอก
ครับผม
แต่ว่าถ้าเทียบกับอยู่ในคอกเพราะว่าน้ำหนักวัวหรือไม่ก็แบบ มันอ้วนกว่าครับ
ครับผมเพราะว่ามันไม่ได้เดินเผาผลาญเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าได้เดินมันได้เดินได้กินแล้วก็ได้ออกกำลังกายเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
ครับ
พื้นที่ตรงนี้คือเอาไว้ทำอะไรครับนี่
เอาไว้กั้นเวลาวัวท้องแก่ครับ คือเวลาท้องแก่บางทีมันอารมณ์แบบแปรปรวนนะครับวัว
ครับผม
บางทีมันก็ชนตัวอื่นตัวอื่นชนมันบ้าง
อืม
โอกาสแท้งมันก็สูงขึ้นครับ
ครับผม
ทีนี้เลยกั้นแล้วก็ผูกไว้ต่างหากของมัน
อืมพอเราทำอย่างนี้เนาะดีขึ้นไหมครับ
ดีดีครับอันนี้ผมการันตีใช่ครับ
ไม่ค่อยมีแท้งเลยเนาะ
ผมเมื่อก่อนแม่ผมเลี้ยงก็เคยแท้ง2-3 รอบติด คือมันชนกันบ้างกระโดดปีนกันบ้างเพราะบางทีวัวมันแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนะครับ
อืม ครับผมแสดงว่าคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงก็มีพื้นที่ใหญ่ๆที่เดียว
ใช่ครับ
ไม่ได้มีห้องเหมือนเรา
ไม่ครับเขาจะเป็นแบบปล่อยสมัยก่อนนะปล่อยโล่งเลยครับคอกเดียวครับ
อ๋อ ปล่อยโล่งเลยเนาะ ครับผมแต่พอมาถึงรุ่นลูกแล้วเนาะรุ่นเราเนาะก็จะมีห้องมีอะไรให้เรียบร้อยเลย
ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือสำหรับวัวท้องจริงๆ
ใช่ครับ
อ๋อครับผม
เพราะถ้าใกล้จะคลอดก็เอาไปบ้านครับเพราะผมจะมี ซองมีอะไรอยู่บ้านเวลาดึงเวลาอะไรกลางคืนครับ
อืมตั้งแต่เลี้ยงวัวมาเคยทำคลอดวัวแล้วหรือยังครับ
ผมผสมเองครับ
ผสมเองด้วยไอ้เหี้ย
ผสมเองดึงเองอะไรทุกอย่างครับ
โอ้ ทำอะไรเกี่ยวกับวัวบ้างทั้งนั้น
ก็ผสมเทียม ฉีดบำรุงแล้วก็ เวลาวัวมีปัญหาคือดึงอะไรเงี้ยได้ครับ
อ๋อทำได้เลย
ครับแต่ว่าถ้ารักษาก็รักษาแต่วัวตัวเองตัวคนอื่นผมไม่รับครับเพราะคือเราไม่ได้จบโดยตรงมาครับ
อ๋อแต่ว่าเราลักจำเอาเนาะ
ครับ
แล้วก็นำมาใช้
ครับ
ประมาณนั้นเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
กำหนด10 วัน
อ่ะมา อันนี้คือวัวที่เราซื้อมา
ครับผม
ใช้คำว่าเปลี่ยนสายพันธุ์ทั้งคอกเนาะ
ใช่ครับ
จากวัวชาโลเล่
จากชาโลเล่เป็นบรามัน
ครับผมทำไมถึง ยอมที่จะขายวัวชาเล่ขาดทุนครับ
มันผมว่ามันพัฒนายากกว่าบรามันครับ พัฒนายากแล้วก็เวลาเราขายทอดตลาดมันก็ดีอย่างเสียอย่างครับถ้าเป็นตัวผู้มันก็ได้ราคาดีแต่ว่า มันผอมเวลามันผอมมันขี้เหร่มากเลยผมความคิดผมนะแต่คนอื่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อ ครับผม ก็คือประมาณว่าถ้าเป็นชาเล่แล้วนี่พัฒนายาก
ครับ
แต่ถ้าเป็นบราหมันนี่ก็คือได้ความสวย
สวยแล้วได้ราคา
ได้โครงสร้างได้ราคาเนาะ
ครับ
ตัวนี้ใช่ไหมครับที่ว่ามาถึงได้กำไรเลย
ใช่ครับอันนี้มา2 วันผมเขาให้ผม40,000 40เลยหน้าคอก
โอ้ ทั้งที่เราซื้อมาเท่าไหร่นะ
ซื้อมา20,000ครับ
20,000 บาท
ครับถ้วนเลย
โอ้ไม่มีขาดไม่มีเกินเลยนะ
ครับ
ครับผม
ตอนแรกเขาเรียก21,000ผมเขาลดให้เลย <laughs> ผมต่อเขา
ตอนที่ซื้อมาอย่างนี้เลยไหมครับ
ใช่อย่างนี้เลยครับ
กี่ปีครับตอนที่ซื้อมานี่
อันนี้น่าจะประมาณ มีถึงปีหรอกครับน่าจะ 4-5 เดือนนี่แหละ
4-5 เดือน
ครับ
ซื้อมาได้กี่อาทิตย์แล้วครับนี่
ตัวนี้แหละครับ
ครับผม
มันถ้านับอาทิตย์ผมนับไม่ยาก
เป็นเดือน
ครับถ้า3 เดือนกว่าๆได้
3 เดือนกว่าๆแล้ว
ครับ
อ่ะผมถามนิดหนึ่งเนาะที่แรกที่บอกว่าขายวัวชาเล่ทิ้งหมดเลยเพราะว่าอยากเปลี่ยนสายพันธุ์
ครับ ใช่ครับ เพราะว่ามันชอบเลยครับ <laughs> มันเป็นความชอบส่วนตัวผมด้วยครับแล้วก็ไปเห็น
อืม ส่วนตัวเนาะ
พวกคนครับคนอื่นเขาขายมันได้ราคาดีมาก
การขาย ครับผม
ครับเมื่อก่อนคิดว่าซื้อวัวสวยวัวแพงมาขายยากไม่มีคนซื้อแต่ในความเป็นจริงถ้าวัวเราดีจริงใครก็อยากได้ครับ
เฮ้ยคำพูดนี้ดีเลยนะ
ใช่ครับผมอันนี้ผมการันตีได้เลยถ้าวัวเราดีจริงใครก็อยากได้
ถ้าเกิดว่าวัวโซเซก็ยากเนาะ
ใช่ครับ
มันก็ได้แค่ราคาเนื้อ
ครับได้ราคาเนื้อครับ
ไม่ได้ใช่ได้ราคาพันธุกรรมเนาะ
ใช่ครับ
แต่อันเนี้ยเป็นพันธุกรรมใครก็ยอมที่อยากจะซื้อเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าพันธุกรรมดีๆเนาะ ให้กินอะไรบ้างครับนี่
ตัวนี้เนี่ยครับที่เห็นเลยครับก็กินหญ้าตัดมาจากบ้านที่ในหมู่บ้าน
ครับผม แต่ว่ามันอ้วนนะ
ครับ
ไม่ว่า
เนื้อหนังมันดีครับ
ไม่ได้ผอมเลยเนาะ
ครับ
หญ้ากับฟางแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
ครับผม ฉีดบำรุงเดือนละครั้ง
ครับ
ทำไมถึงว่างั้นครับ
มัน คือเนี่ยช่วงหน้านี้ครับสังเกตดูน้ำเนี่ย ไอ้มันจะเป็นพวก ไอ้ลูกยุงลูกอะไรที่มันไปไข่ไอ้เนี่ยอยู่ตามทุ่งนานะครับ
ครับผม
เพราะถ้ามันกินน้ำกินอะไรเข้าไปอ่ะความคิดผมว่ามันจะเป็นพยาธิแล้วก็สุขภาพมันก็จะแย่
อืมคือน้ำไม่สะอาดเนาะ
วัวนะครับ ครับน้ำไม่ค่อยสะอาด
ที่นี่เลือกแม่พันธุ์วัวยังไงบ้างครับหลักๆแล้ว
ถ้าเป็นสไตล์ผมนะ
อ่า
ผมชอบเอาสูงสูง สูงสูงกับยาวไว้ก่อนครับ
สูงกับยาวไว้ก่อน
ครับ
ทำไมถึงว่างั้นครับ
เพราะเวลามันผมไปดูหลายหลายแม่แล้วนะที่ว่าผมเคยสังเกตเคยศึกษาดู วัวอะไรก็ช่างเนี่ยถ้าตัวมันใหญ่ยาวอ่ะยังไงก็ลูกสวยครับ ร้อยทั้งร้อยนี่ลูกสวยแน่นอนครับ
อืม ครับผม
แต่สีนี่ทุกวันนี้ผมไม่เล่นสีครับออกยังไงก็ช่างมันให้แต่ลูกตัวใหญ่ไปก่อน
เน้นตัวใหญ่ไว้ก่อน
เน้นตัวใหญ่ครับเนื้อหนังดีก็พอครับ
ครับผมสีไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เนาะ
สีไม่สำคัญครับ
ครับผมให้เนื้อหนังดีๆนี่ผมว่าได้ราคาเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
นี่ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้เหรอครับ
ครับตัวนี้ผมว่ายังไม่ดีนะครับแต่ว่า
เพราะว่า
สะดือมันสั้นครับ ไอ้ช่วงสะดือมันนะครับ
อ๋อ แป๊บหนึ่งครับมา สะดือมันสั้น ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
มันเขาเรียกอะไรนะสะดือกับราวนมมันไอ้นี่ช่วงกันนะครับ
ชีสเหรอ
ครับ
มันต้องทำไมว่าสะดือต้องยาวๆครับทั้งนั้น
เวลาสะดือมันยาวเวลามันจะให้ลูกสวยแล้วก็นมดีครับ
อ๋อ
พวกนี้ยังเป็นสะดือสั้นอยู่
ครับผม
แต่ว่าหน้ามันสวยครับตัวนี้
หน้ามันสวยเนาะ
ครับ
แต่ว่าสะดือมันสั้น
สั้น แต่ว่าก็เลี้ยงไปก็ไม่ผิดหวังครับ
ครับผม ถ้าให้ดีก็ให้สะดือยาวๆหน่อย
ใช่ครับเหมือนตัวนั้นน่ะตัวแดง
อ๋อตอนนั้นถูกตำราเลย
ใช่ครับตอนนั้นถูกใจมากเลยครับ
สังเกตมาหลายครั้งแล้วใช่ไหม
ครับ
อ๋อถ้าเกิดว่าสะดือ ยาวๆเนี่ยจะส่งผลดีก็คือหนึ่งให้นมดี
ครับ ครับให้นมดี
แล้วก็
เลี้ยงลูกดีครับ
เลี้ยงลูกดีเนาะ
ครับ
ครับผม แต่ตัวนี้สั้นจริงๆเนาะ
ครับสั้นครับ
เนี่ยผู้ชมครับนี่
เพราะตัวนี้มัน เป็นลูก เขาเรียกนะมันขึ้นกันเองครับ ไม่ได้ผสมหลอดครับตัวนี้
อ๋อ ครับผม อันนี้คือแม่พันธุ์เลย
ครับอันนี้แม่พันธุ์ครับ
อืม
อันนี้ชื่อแม่อุ้มอิ๋ม
ครับผมตามที่บอกเนาะต้องใหญ่
ครับ ยาวไว้ก่อนครับ
ยาวไว้ก่อนเนาะครับผม
อันนี้ก็เรียงสั้นแต่ว่าไม่สั้นมากครับ
ครับผม
อันนี้จะเป็นลูกกระทบอยู่ครับ
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
มันติดอะไรฮินดูบราซิลใช่ไหม
ครับผม
ครับเพราะพวกนี้มันจะติดฮินดูมาก่อน
อืม ครับผมอันนี้เป็นลูกกระทบเนาะ
ครับ
แต่ได้ข้อเด่นก็คือโครงสร้างใหญ่
ตัวเมียอย่างเดียวเลยครับออกมา
นี่แหละครับอ๋อ
ครับไม่เคยผสมแยกเพศครับ
ครับผม
ตัวเมียสองตัว
สอบถามนิดนึงครับเวลาวัวเป็นสัตว์นี่สังเกตยังไงบ้างอาการที่เราจะผสมมัน
ถ้าเป็นวัวตัวนี้จะนิ่งครับสัตว์นิ่ง
สัตว์นิ่งเงียบ
เมือกออกอย่างเดียวครับแต่ไม่ปีนตัวอื่นครับนี่เราก็นับชั่วโมงเอา
อ๋อ
สมมุติว่าขึ้นตอนเช้าวันนี้
ครับผม
พรุ่งนี้เช้าถึงผสมครับ
อย่างนั้น
ใช่ครับ
อันนี้คือถ้าเป็นแค่เมือกนะ
ใช่ครับ
เมื่อไหร่ที่เห็นเมือกไหล
ครับแล้วก็ล้วงตรวจครับล้วงตรวจพวกระบบสืบพันธุ์มดลูก
อ๋อล้วงเองเลย
ใช่ครับ
<laughs> ล้วงไปแล้วจะเจอยังไงบ้างครับลองคร่าวๆนะ
ก็คือไอ้พวกไอ้ปีกมดลูกอะไรมันจะบวมครับ
ครับผม
ครับ ถ้าวัวครึ่งว่ามันจะบวมบวมเราก็รอเวลาจับเวลาเอาเลยครับ มันก็อยู่จับเวลานี้ก็เราก็อยู่ที่จินตนาการของเราอีกนะครับ
ว่า
ว่าวัวของเรามันจะเวลาลงช่วงไหนขึ้นอะไรช่วงไหนครับเพราะบางตัวมันไม่เหมือนกันครับ
อ๋ออย่างนั้นอีก ครับผมแต่ถ้าดูภายนอกนี่ดูน้ำเมือก
ครับ
แล้วจิ๋มบวม
ใช่ครับเปิดออกมาจะแดงแดงชมพูชมพูหน่อยครับ
บริเวณอวัยวะเพศนะ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นแดงๆชมพูชมพูนั้นแสดงว่า
ขึ้น
ขึ้น
ครับ
ผสมได้เลย
แต่ของผมผมรอให้มันลงก็คือมันจะออกชมพูนะครับไม่แดงมาก
อ๋อ
ให้มันชมพูชมพูจิ้มเหี่ยวๆหน่อย
ครับผม
ถึงจะผสมครับ
ครับผมแต่ถ้ายังบวมๆหรือแดงๆอยู่
ครับจะไม่ผสมผสมไปก็เสียน้ำเชื้อเปล่า
จะไม่ผสม อ๋ออย่างนั้นนะครับ
ครับ
โอเคนะผู้ชม
ตอนนี้ก็ท้องได้3 เดือนแล้ว
อ๋อติดตลอดเลย
<laughs> ไอ้ตัวนี้ผสมไอ้อาปาเช่115ครับ
ครับผมก็คือเอาง่ายๆเนาะ ผมมองแล้วเนาะถ้าจับสัตว์แม่นอย่างนี้เนาะ
ครับ
3 เดือนตัว3 เดือนผสมติดเลยอ๋อ
ใช่ครับ ตัวนี้ก็2 รอบเหมือนกันครับรอบแรกไม่ติด
เพราะว่า
มันไอ้ CL ค้างครับรอบแรกเขา
เขาเรียกว่าอะไรนะ
CL ค้างครับคือผสมไปรอบแรกมันขึ้นใช่ไหมครับ
คือ
มันขึ้นปุ๊บผมก็ผสมไปรอบแรกปุ๊บมันก็หายไป2 เดือน หายไป2 เดือนทีนี้มาขึ้นอีก ครับพอมันมาขึ้น อีกปุ๊บนี่ผมก็ตรวจเช็ค ปรากฏว่า CL พวกระบบภายในมันค้างก็คือว่า มันลูกมันดูดนมอยู่ ทีนี้ผมเลยจับแยกช่วงเมื่อเดือนที่แล้ว
อ๋อ
แยกแยกไอ้แยกนมมันอะทีนี้มันก็ขึ้นตรงรอบ2 รอบผมผ
อ๋อ
สมติด
ครับผม
ครับ
แสดงว่าถ้าเกิดมีหลายๆคนที่เขาจะผสมวัวเขาจะต้องแยกลูกวัวออกก่อน
ใช่ครับถ้าเป็น
อันนี้เรื่องจริงเลยใช่ไหม
ใช่ครับถ้าเป็นไปได้ต้องแยกก่อนเลยครับ เพราะถ้าเราไม่แยกเวลามันขึ้นเราผสมอ่ะบางตัวมันจะไม่ขึ้นต่อนะ มันจะเงียบอยู่งั้นประมาณ2 เดือน3 เดือน แล้วมันจะกลับมาขึ้นอีก ครับ
อ๋อ
แต่ทางที่ดีผสมได้สัก2 รอบอะเราตรวจเลยครับ
ครับผม
ให้หมอที่ว่ามีเครื่องอัลตราซาวด์
มาตรวจ
เครื่องอัลตราซาวด์ครับมาตรวจชัวร์กว่าเราดีกว่าเราล้วงครับ
อ๋อ ครับผมเมื่อกี้ที่ผมบอกเนาะที่ถามนะว่า วัวกินนมแม่อยู่
ครับ
ผสมติดยาก
ใช่ครับ
สังเกตอาการยาก
ใช่ครับ
จริงเหรอครับ
จริงจริงครับจริง
ทำไมถึงว่างั้นครับ
ยังไงเวลามันเหมือนมัน เวลาลูกมันดูดนมอะไรมันไม่มีอารมณ์หรือเปล่าผมความคิดผม
อ๋อครับผม
มันไม่มีอารมณ์ขึ้น
ครับผม เห็นว่ามีความสงสารด้วย
ครับ
ซื้อวัวผอมๆมาเลี้ยง
ใช่ครับมีตัวหนึ่งครับที่ตอนนั้นจะคลอดแล้วเลยกำหนดมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว
ทำไมถึงซื้อวัวอย่างนั้นมาเลี้ยงครับหรือสงสารมันยังไง
แต่ตัวนั้นผมไม่ได้ดูว่าสวยนะคือสงสารเฉยๆครับ
สงสารเพราะว่า
ไม่รู้พอไปเห็นมันมองหน้ามันน้ำตาไหลเลย ซื้อออกมา
<laughs> โอ้อย่างนั้นเลย
ไปซื้อออกมานั้นได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็ซื้อไอ้ตัวนี้ต่อเลย
ครับผม
ก็คอกเดียวกันเลยครับ
สงสารวัว
ครับแล้วมันขึ้นด้วยวันนั้นอ่ะที่ผมไปซื้อ พอเอามาปุ๊บเช้าผมผสมเลย
ติดเลย
ติดเลยครับ F31 ครับรอคลอดอยู่ครับ
อ๋อรอคลอดอยู่ครับผมคือสงสารวัวมันมองหน้าอ๋อครับผม
ครับ ใช่ใช่
สุดท้ายนะครับอยากให้ฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
ครับ ถ้าอยากเลี้ยงครับผมแนะนำตอนนี้รีบซื้อเลยครับ ถูกมากวัวแล้วก็ ที่สำคัญเราซื้อมาแล้วเราอย่าคิดจะขายเด็ดขาดถ้าเราซื้อมาคิดจะขายคือขาดทุนทันทีครับ
ทำไมถึงว่างั้น
คนเราอ่ะถ้าเราซื้อมาเราคิดจะขายเอากำไรอ่ะมันยากครับนอกจากหนึ่งเราจะพัฒนาสายพันธุ์แล้วจะขายลูกหรือไม่เลี้ยงแล้วก็ได้ลูกตัวผู้ขุนลูกตัวผู้ขายอย่างเงี้ยได้
อ๋อ ครับผม อ๋อ
ครับ
ครับผม
แต่ว่าถ้าคิดจะเอามาขาย แล้วมาขุนขายเอากำไรตัวละ 5-6 พันยากมากครับยิ่งถ้าขายให้นายฮ้อยนี่คือกดราคาอย่างเดียวครับ
อืม ครับผม
แนะนำให้เล่นสายพันธุ์หรือขายให้คนที่ชอบสายพันธุ์เดียวกับเรา
มัน
คือใจตรงกันนะครับ
ครับผม
อันนั้นจะดีกว่าครับ
มันจะได้ราคาเนาะ
ครับ
โอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ